สวัสดีครับ วันนี้ ก็ถ่ายตอนกลางคืนนะครับ ถ้าไม่ถ่ายทำตอนกลางคืนก็ถ่ายทำไม่ได้นะครับ วันนี้ครูเปิ้ลสอนเลขจะพามาดูไข่ ไข่ในที่นี้ก็คือไข่เป็ดนะครับผม นี่ก็คือไข่เป็ดที่ครูเปิ้ลสอนเลขได้เลี้ยงไว้นะครับ เราจะมาดูว่าไข่เหล่านี้นะครับ มีเชื้อหรือไม่นะครับผม มีเชื้อนั่นก็คือ มันจะสามารถฟักเป็นตัวได้นะครับ ถ้าไข่มีเชื้อนะครับ เราดูกันยังไงนะครับผม แต่ถ้าไข่ไม่มีเชื้อนะครับ ไข่เป็ดเหล่านี้ก็จะไม่สามารถฟักเป็นตัวได้ครับ ดังนั้น เพื่อเป็นการ ไม่เกิดความเสี่ยงมาก ในการฟักนะครับ ถ้าไข่มันไม่มีเชื้อมันจะทำให้ไข่เน่านะครับ เราก็ฟักเสียเวลาเฉยๆ งั้นวันนี้ครูเปิ้ลจะพามาส่องดูว่าไข่เหล่านี้มีเชื้อ หรือเปล่านะครับ หรือเกิดการปฏิสนธิหรือเปล่านะครับผม เรามาดูครับส่องยังไงครับ นี่ก็จะมีไฟนะครับ ได้ตั้งไฟไว้ ครับ ก็เอาไข่ส่องใส่ ครับผม เห็นไหมเนาะนี่ ครับ อ่า นี่ถ้าไข่มีเชื้อเห็นไหมครับ ถ้าไข่มีเชื้อก็จะมีเส้นเลือดนะนี่สีแดงๆ ตัวนี้ไข่ฟองนี้มีเชื้อนะครับกำลังจะเป็นตัวอ่อนนะครับผมนี่ ไม่เกิดเกิดเส้นเส้นเลือดสีแดงๆเนี้ย ไข่กำลังจะเป็นตัวอ่อนนะครับ ฟองนี้เห็นไหมกำลังมีตัวอ่อนนะครับ นี่คือวิธีการส่องไข่เชื้อนะครับ อ่ะ มาดูฟองอื่นกันบ้าง ดูฟองอื่นกันบ้าง ฟองนี้ฟองใหญ่เลย เต็มมือเลยนี่ อ่ะ ดูครับ มีไหมนี่นะครับ ไข่มีเชื้อครับผม เห็นไหมเกิดเส้นเลือดเต็มเลยกำลัง จะเป็นตัวอ่อนนะครับนี่ในนี้กำลังจะเป็นตัวอ่อนนะครับผม ดูฟองอื่นบ้างนะครับ แล้วก็จะส่องนะครับ ทุกฟองแบบนี้แน่ นี่ชัดเจนเลยครับ ฟองนี้ยิ่งชัดเลยครับ ไม่ทราบว่าเห็นไหม เนาะฟองนี้ชัดเลยกำลังเป็นตัวอ่อน ครับผมนี่คือไข่มีเชื้อนะครับ มีเส้นเลือดแบบนี้ นะ ฟองนี้บ้าง นี่อันนี้ก็มีนะครับ นี่คือเกิดการ ฟักเป็นตัวแน่นอนนะครับ ถ้าเกิดเป็นแบบนี้ครับผมนี่เห็นไหมกำลังเป็นตัวอ่อนเล็กๆเลยนี่ดำๆมี เส้นเลือดนะครับ คือไข่เกิดปฏิสนธิแล้วนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่เกิดการปฏิสนธิแล้วมีเชื้อแล้ว ครับผมมีเชื้อแล้ว นะฮะ นี่โอ้แตก <laughs> อ่าฟองนี้ก็มีนะครับนะ ฟองนี้ก็มีมีแทบทุกฟองเลย นะครับ ถ้าฟองไหนไม่มีเชื้อเราก็คัดแยกออกได้นะครับ เพื่อไม่เกินเสียเวลาไม่เกิดการเสียเวลานี่ก็มีเชื้อนะครับ โหอันนี้ชัดเจนเลยครับนี่เห็นไหม กำลังเกิดการปฏิสนธิเลยนี่ กำลังเป็นตัวอ่อนครับผม ใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้ว ตอนนี้เราจับแม่เป็ดไว้ฝั่งนั้น นี่ก็มีครับ เอาอันนี้ อันนี้โตแล้วนี่ นิดนึงแล้วโตนี่เป็นตัวอ่อนของนี่ อันนี้เป็นไข่เป็ดนะครับ เป็นไข่เป็ด ไข่ไก่ก็ส่องได้นะครับ ส่องได้หมดเลย ก็ทำเหมือนกัน เราต้องทำในที่มืด อ่า อันนี้ก็มีเชื้อเล็กน้อย ถึงปานกลางแล้ว เยอะแล้วนะครับ ก็มีเชื้อแล้ว อ่า ฟองนี้ว่า โอ้ สมบูรณ์ครับ สมบูรณ์ มีเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ การไข่แตก ครับผม สมบูรณ์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผม นี่ก็คือการส่องไข่เป็ดนะครับ ว่ามีเชื้อหรือไม่มีเชื้อนะครับ ถ้ามันไม่มีเชื้อนะครับ เราก็แยกออกได้จะเป็นการไม่เสียเวลาในการฟักนะครับผม อันนี้ก็ อันนี้ก็ใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ ที่แม่เป็ดมาฟักนะครับ เราก็มาส่องดูครับ ถ้าฟองไหนไม่มีเชื้อผมก็จะคัดออกนะ เอาไปต้มกินได้เลยครับ แต่ฟองไหนมีเชื้อก็ให้แม่เป็ดฟักนะครับ ก็ไข่เป็ดนี้จะใช้เวลาฟักอยู่ประมาณ สามถึงสี่ สัปดาห์ ก็จะออกมาเป็นตัวเป็ดนะครับผม จะเป็นตัวเป็ดน้อยที่น่ารักนะครับ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับ ก็ฝากกดติดตาม คอมเมนต์ กดกระดิ่งนะครับ กด Subscribe ให้กับช่อง YouTube ครูเปิ้ลสอนเลขนะครับ สวัสดีครับ